แต่ไม่เป็นไร
จริง
ระวังตัวไว้เถอะ โสระยา ระวังหลังไว้ให้ดี
ๆโดนเส้นโดนเส้นในสถานการณ์โดนเส้น ตอนนี้ก็เป็นอ่าการรวมพลครั้งแรกเนาะหลังจากที่คุณทีสองต่อได้ออนไปก็
ครับผม ใช้คำว่าอีเวนต์เปิดอีเวนต์แรกได้ปะ ได้ปะได้เดี๋ยวอีเวนต์อีเวนต์เปิดงานแรกตั้งแต่คุณทีปล่อยต่อนะครับผม
ใช่ก็ถ้าเกิดมีอีเวนต์เปิดจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนมากันเหมือนกัน
ใช่ เอ๊ะมีปะ
เดี๋ยวก็จะมีแหละ
ไปไปดูเลย
พาคนมาเติมมาเติมทีพีชหน่อย
โอ้
ทำอะไรกัน ไม่ทำอะไรกัน
ผมดูอยู่แต่ผมไม่รู้ว่ามันพูดได้ไหมอ่ะ
น่ารักมาก แต่มันแต่มัน
ก็
confirm มาเนี่ย
มัน confirm แล้วเหรอ confirm แล้วปะ
ก็ confirm แล้วครับ confirm แล้ว
ก็ confirm แล้วเหรอ อีกสองสามอาทิตย์เจอกันแล้วกันเนาะ
อ๋อ อ๋อนะจ๊ะเจอกัน
ครับผม
วันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่ แค่นี้ก็กลัวหัวขาดอยู่เหมือนกันนะ
เอ่อ at จี เอ็ม ที วี
at
ติดตามกัน
at จี เอ็ม ที วี yes อะไรนะ รู้กันแค่นี้ แต่ว่า
แต่ว่าก็
โทรศัพท์ของพวกเธอเนี่ย มันช่างกรอกหลักฐานไว้เยอะเหลือเกิน อะไรนะ ไม่บอกใครไม่บอกใคร
ขี้โม้ พวกเธอไม่กล้าสัญญา
ลอง เราลองไปสวัสดีคนทางนู้นนะ
อ่าไปไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
โอเคครับ
ก่อน ก่อนก่อนอื่นเลยก่อนอื่นเลย
ครับ
คืออยากจะพูดก่อนอย่างหนึ่งว่า คือเราสองคน Amazing มาก
เรื่องอะไรฮะ
กับการที่เอ่อ ฟอร์มของการรวมพลอ่ะ มันหมดเร็วขนาดนั้น
จริง
ใช่ อะไรนะ ผมอยากจะถามว่าพวกคุณที่ได้นั่งเนี่ย
ตัวดิ
คุณได้ได้อย่างไรคือมันเร็วมากเลยนะ สามสิบสี่วินาทีวะใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
สิบเจ็ดวิ
อ๋อ สิบเจ็ดวินาที
โอ้ว้าว amazing
อ๋อคุณเป็นคนที่สองร้อย
amazing
คนที่สองร้อยคือตอนสิบเจ็ดวิ
เอาเหรอ
โอ้โห
โอ้ยแต่จริงๆก็ดีใจนะที่อ่าครอบครัวของพวกเราแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะก็จริงๆจำได้จำได้แบบ ตั้งแต่ตอนอ่า แค่ในแค่หนึ่งเดียวที่เรารวมพลกันตอนนั้น อันนี้ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆอะไร
แป๊บนึง เมื่อกี้ผม ไม่ได้ครบประโยค ผมเห็นโทรศัพท์คุณพี่แล้วแล้ว
อ๋อโอ้ยแก้มชมพูด้วยแก้มชมพู
ถ้าผมผมยืมโทรศัพท์พี่ได้ไหมอะผมอยากโชว์ทุกคนน่ะได้ได้ไหม Can Can you show your phone your phone case?
โอ้ it's super cute. The real
Super cute cute ครับ cute ครับ พี่ถาหล่อไหมพี่ถาหล่อมากครับผมพี่ถาหล่อมากๆเลย
the real
ครับ
you know he is the real Kuti you know แต่อันนี้ใครมาครั้งแรกไหมครับที่แบบมาเจอพวกเราครั้งแรก
เออใช่มีเนี่ยมีใครคือเป็นคนที่ไม่เคยเจอพวกเราบ้างไหมครับผม
บางคนบางคนได้โปรดโปรดยกมือเลยฉันจำหน้าเธอได้
ขอขอคนจริงจังขอคนไม่จริงโจ้อ่ะจริงเอาจริงๆเอาจริงๆเคยใครใครมาครั้งแรกบ้างใครมาครั้งแรกบ้างอุ้ยก็มีก็มีอยู่ก็มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่
โอ้ใช่ก็
ครับผม
ยินดีต้อนรับนะ
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมมาครั้งแรกก็เดี๋ยวมีครั้งที่สองนะครับผมเดี๋ยวเจอกันเรื่อยๆนะครับครับผมแล้วก็ผมอยากถามคนในร้านนี้มากเลยว่าคือกินข้าวอร่อยไหมพี่
เรา แซ่บแซ่บแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บไหมครับ
แซ่บบ่
เห็นมากขึ้นเนาะหรือไม่ได้ไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมฮะ
ไม่ได้อ๋อได้ยินได้ยินอยู่ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม
ได้โปรดจงไม่เขิน
แล้วก็เอาจริงๆคือเหมือนมันมีโต๊ะหนึ่งข้างหลังอะเหมือนคุณพ่อคุณแม่เขามากินข้าวด้วยจริงๆขอโทษด้วยนะครับผมวุ่นวายนิดนึง
อ๋อ ครับผม ครับ
ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าเราสองคนก็ดีใจมากๆเนาะที่ได้เจอทุกคนวันนี้ครับผม
ดีใจมากใช่ใช่ก็อ่า อี พี หนึ่งจริงๆ feel good มากนะพอเราได้ดูแบบในในในฮอลล์แล้วแบบคนหัวเราะเยอะมากๆจังหวะได้โปรดเถิดสวรรค์ผมเป็นหัวทิ่มกันเลย
ใช่ใช่ ใช่ แต่ได้โปรดเถิดสวรรค์มีใครได้ดูกันมีใครได้ไปดูในฮอลล์บ้างมีใครได้ดูในฮอลล์บ้างไอ้มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่จำนวนหนึ่งเนาะก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว
entertain entertain พี่สาว
อันนี้ entertain หรือแกล้งเขานะ แกล้งก็เอ่ออยากให้ทุกคนไปตามดูกันด้วยนะครับผมเพราะว่านอกจากสดที่จะได้ดูกันแล้วตอนสองทุ่มครึ่งนะครับอุ้ยอีกอุ้ยสี่สิบห้านาทีเอง
อีกสี่สิบห้านาทีอ่ะ
ครับผมก็ใน ไอ ชี อี เนี่ย uncut ก็บอกเลยว่าเพิ่มเยอะเหมือนกัน
เด็ดเหมือนกัน ใช่ครับก็จริงๆแล้วอ่ะ อี พี สองเนี่ยที่ on ไปอะผมเห็นแล้วว่าในตัว uncut อะเขาตัดไปค่อนข้างเยอะใช่เพราะจริงๆแล้วอ่ะใน อี พี สามก็ตัด uncut ไปเยอะเหมือนกันไงก็ฝากติดตามต่อใน ไอ ชี อี ด้วยนะครับผม
ครับผมใช่อย่างเหมือนวันนี้ถ้า on tape ใน on ออกอากาศมันจะประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะ
ใช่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 
on ไอ ชี อี เขาบอกประมาณชั่วโมงกว่าวันนี้ก็ก็ก็เอออย่างที่เอ็กพี่เอ็กพูดไปในไลฟ์เมื่อกี้ก็คือว่าตัดบางซีนออกคือร้องไห้ไปเพราะไม่อยากตัดออก
ไม่ตัดอีกเออ
ใช่แต่ว่าใน uncut มีหมด ดังนั้นฝากไปดูกันด้วยนะ
โอ้โหแต่ผมเห็น อี พี สองล่าสุดอะคนเช่าซีนในราตรีสวัสดิ์นะคนเยอะมากเลย ผมเห็นคนดูเท่าไหร่นะคุณ
คนดูสี่ล้านป่ะใช่ป่ะ
ผมว่า
พูดให้ฟังหน่อย
พูดให้ฟังหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวพูดให้ฟังได้มีใครอยากได้ยินพีเชียร์รักคุณไหม เอาสักหน่อยไหมสักหน่อยไป
ผมผมต้องทำเหมือนโฟร์ไหม
สักหน่อยได้ทำตัวได้
ราตรีสวัสดิ์นะ คนดื้อ
ยังไงต่อ
อย่าดื้อกับหมอนใบนั้น ที่เธอใช้นอนฝันยามหนุน
ตอนถ่ายผมจำได้เลยว่าคุณอ่ะอั้นขำจัดคือจังหวะที่กระจกมันปิดแล้วแล้วแล้วกล้องมันไปอ่ะ
ใช่ คือผมว่าไม่ได้ขำประโยคนะผมขำที่
กระจกมันปิด
ไม่ผมคือกูไม่ได้ขำที่ประโยคไอ้กูไม่ได้ขำที่กระจกปิดด้วยกูขำที่มึงไม่ไปกระพริบตาเลย
ตั้งใจตั้งใจ
คือ ไม่เพราะมันมีหลายซีนมากในเรื่องนี้ที่ปอนพูดแล้วปอนไม่กระพริบตาเลยแล้วผมก็คิดในใจว่า อ่า
ทางทางพูดทางทางพี่เอกเขาจะ brief เขาจะ brief ว่า ปอนเวลาเล่นเป็นคุณทีอ่ะ
โดนเส้นเลยดิ
เราเราเราต้องทำแบบตาเป็นประกายเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตาแห้งมากนะครับใส่คอนแทคเลนส์
ไม่แต่ว่ามันก็มันก็ สนุกดีมันก็เป็น character ของคุณทีไงเหมือนตอนที่แบบจังหวะแรกที่เขาถอดแว่นอย่างเงี้ย
โอ้ดี
แล้วเบิ่งตาอยู่อย่างนั้นอะ
จริงๆแล้วมันมีเวอร์ชันที่ยาวกว่านี้
ใช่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 
แต่ว่าแต่ว่าในการตัดต่อเขาเอาตอนถอดแว่นจริงๆแล้วมันจะมีเวอร์ชันที่คุณพีอ่ะกระตุกหน้าทิ้งก่อนแล้วก็ถอดแว่น
ใช่ใช่เพราะว่าเออเหมือนกับว่าแบบกระตุกหน้าเป็นแบบคำสั่งอะคำสั่งในการถอดแว่นเฉย
อยากเห็นอะไรตอนกระตุกแว่นใช่ไหม ตอนนั้นนั่งอยู่ แบบนั่งตานิ่งๆนั่งตานิ่ง จับปอยนะจับปอย กล้าหน่อยสิพี่ชาย
ๆเร็วไปหรือเปล่า กลัว กลัวกลัวจับปอยมันจะไม่ใช่แค่สามล้านเดี๋ยวมันจะขึ้นไปสี่ล้านเลย
โดนใจใช่เลย
แต่ว่าเออเอาเอาจริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดอ่ะคือแบบสุดยอดมากนะพวกคุณอ่ะเรื่องแบบการปั่นเทรนอ่ะคือแบบเราแบบขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
ใช่ใช่ขอบคุณมากแล้วคือตอนแรกอย่าง อี พี แรก อี พี แรกอย่างเงี้ยคือ มันแบบเรามีอีเวนต์เนาะจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้ expect กับคาดหวังในเทรนมากคือก็คาดหวังว่าอยากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยดูมันแบบว่ามีความสุขอะไรเงี้ยแต่พอเทรนแต่พอเทรนมันเดินทางไปขนาดนั้น
ใช่ใช่
อี พี สองก็จะมีความแบบกดดันนิดนึง
ใช่ใช่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆสนุกมากๆแล้วก็พวกเราสองคนก็สนุกกับการส่อง แอคของทุกคนเหมือนกันนะครับผม อย่างเออมันจะมีแอคหนึ่งอ่ะผมว่าคุณเห็นแน่นอน
ชื่อ
คุณธีรกิจเคียรีแต่เป็นทอทหารอ่ะ
ไม่น่าเขาจะค่อนข้างแบบเขาขึ้นมาคือ
หรือหรือคุณทีคุณธีรกิจทอทหารอยู่ในนี้ป่ะครับผมได้มาบ้างไหมได้มาด้วยไหมวันนี้
นั่นแหละ
อาจอาจจะไม่ได้มาแต่ว่าเห็นแอคของคุณเหมือนกัน
เขาน่าจะเป็นคนเบียวประมาณนึงนะแต่ว่าโอ้โหแบบผมเข้าใจอ่ะ ตรงใจใช่เลยนะฮะ
แต่ก็ก็สนุกดีก็เห็นแฟนๆ interact กับทั้งเรื่องนี้ทั้งเอ่อทุกอย่างก็ก็สนุกกันมากๆ แล้วก็ผมเชื่อว่าอีกอันหนึ่งที่ทุกคนสนุกกับเรื่องนี้เหมือนกันคือการดูช่อง react ต่างๆเพราะเรื่องนี้คน react เยอะมาก
ใช่ใช่จริงๆแล้วเวลาดู react คือ fulfill มากจริงๆดูอยู่ดีแล้วบอกอุ้ยกูกูกูอายอ่ะมีคนดูอายเออซึ่งแบบ
ใช่ใช่
โอ้ดีใจนะดีใจ
ดีใจดีใจดีใจสนุกมาก
ก็ ได้โปรดอายต่อไป
อย่างมีเอ่อช่อง YouTube ช่องหนึ่งเอ่อพวกพี่พี่พี่พวกพี่พี่ชายแท้ป่ะ
อ่า
ใช่ได้ไปช่องช่อง YouTube เขาว่าก็ก็ได้ดูดูแล้วเหมือนกันตอนนั้นเขาก็เรียกสนุกเหมือนกันก็แล้วก็แอบไปดูใน TikTok หลายๆช่องก็ออกมาลง
ใช
TikTok เหมือน่กันก็ขอบคุณมากนะครับผมสนุกมากสนุกมาก
ครับผม ใช่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบสิ้นปีพอดีก็ขอให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งความสุข
เพิ่มใครทำเพิ่ม
นะจ๊ะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เก่งไม่เคย
ใครกล้าดีทำเพิ่ม
นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
ไหนไหนชี้ชี้ให้ดูหน่อยใครทำเพิ่ม ไหนไหนชี้ให้ดูหน่อยใครทำเพิ่ม ไหนใครทำคนไหน ชี้ชี้ชี้ อ่ะ อันนี้คืออะไร
อะไรทำอะไร
ใครทำอะไรเธอ
ได้โปรดเธอสวรรค์
เดี๋ยวคุณธีรกิจเขาจะจับสั่งขังนะ ไหนชี้เลย
ได้โปรดเธอสวรรค์ต้องทำยังไง แม่มีอะไรบ้างไหม
เธอพูดภาพอะไรฉันไม่เข้าใจ
เดี๋ยวฉันทำอะไร อะไร อันนั้นแน่ เอ้ยไหนทำอะไรอ่ะ
แป๊บนึง แป๊บนึงเราเขินอะไรอ่ะ เราเป็นอะไรอ่ะเราเขินอะไรอ่ะ อ๋ออยาก อันอันนี้เสียงเพิ่มหรือเสียงพี่นะ
เบอร์ไปหรือเปล่า
อ่ะแต่ถ้ากลับกลับเข้าเรื่องเมื่อกี้ก็ขอบคุณ ทุกคนจริงๆสนุกสนุกกันจริงๆสนุกกันจริงๆ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ก็รอดูเหมือนกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าวันนี้มีซีนที่ผมชอบอยู่ใน อี พี นี้ด้วย
ใช่ หลังจากที่ได้ดู
อ่า
ฟุตและ react ไปบ้างสักนิดนึงก็
ใช่
ชอบเหมือนกัน
ใช่ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ขึ้นไปดู
ใช่ก็
อี พี สามเต็มๆแล้วก็เดี๋ยวแอบวันนี้เราจะพวกผมสองคนจะได้แอบดู
ครับผม
อี พี สี่นิดนึง
อี พี สี่ก็มีซีนหนึ่งที่ผมชอบมากเหมือนกัน
ใช่ ไม่รู้ทำไมแค่อยากขิงไว้เฉยๆได้นะครับผมได้นะขิงขิงผมขิงอันนี้ผมขิงไว้เลยวันนี้ผมได้ดู อี พี สี่เอ่อ
อะไรนะฮะ
บทอ๋อเอ๊ะก็ก็ใช่ก็บทก็อ่านแล้วแต่
หล่อ ดีใจอ่ะมีคนชมแล้ว
เออโอเคก็ได้ โอเคก็ได้ก็ได้แต่ก็เออ
นี่ผมเป็นสองตัว
ไม่แต่แต่คิดว่าวันนี้วันนี้น่าจะได้หลายรอยยิ้มอยู่หลายเสียงขำอยู่วันนี้
ใช่ใช่ใช่ หลายรอยยิ้มเลย
เพราะว่าตัวคุณทีกับตัวพีชก็ก็มีมีหลายเรื่องราวอยู่เหมือนกันที่ทำให้เราสองคนรู้สึกว่าอีอยากละเหมือนกัน
อยากนะครับ
เออ
เออยังไงล่ะ
ใช่
สอง อี พี แรกอะเน้นเบียวไปแล้ว อี พี ก็ต้องมีการกระเถิบหน่อยทำได้จริงเหรอเลยมันกล้าปะล่ะเอาดิ
อ่ะจริงๆแล้ววันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะพูดกันก็คือว่าเอ่อวันนี้เรามีการถ่าย vlog
ใช่ใช่วันนี้มีถ่าย vlog
ใช่วันนี้เรามีการถ่าย vlog นะครับผม One Day with Key and Peach นะครับผมก็กล้องกล้องมองอยู่ไหนอ่ะนี่ไงสวัสดีครับ
อ่า
แต่ทุกคนสวัสดีกล้องมองหน่อยครับอ่าอ้าวก็บอกว่าพูดได้นี่เอาถ่ายพูดไปอ้าวพูดในไลฟ์ไปแล้วนี่อ้าว
ฉันขึ้นไปบนงานแถลงข่าวขนาดนั้นแล้วใครก็ห้ามฉันไม่ได้
ก็เอ่อ
เดินไปอีกรอบแล้วฟังนะ
ไม่ได้ยินเนาะไม่ได้ยินเนาะอย่าให้เห็นในทวิตนะครับผม ก็อ่ะถ่ายรูปเล่นๆนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงครับกูไปไม่เป็นเลยกูช็อตเลย
ไม่เป็นไรหรอก คุณทีจัดการเอง ไม่เป็นไรไม่ใช่ทำไม่ได้
ก็ถามคือเป็นแบบคำถามในใจมากเลยคือว่า คือพวกคุณเวลามารวมพลอย่างเงี้ย คือคุณดูซีรีส์ที่นี่กันเลยหรือคุณรีบกลับไปดูหรือว่าคุณยังไงกันนะอ๋อรีบกลับไปดูแว้นอ๋อแว้นไปดูอ๋อบางส่วนก็ดูที่นี่เลย
แนะนำให้ดูที่นี่แล้วถ่ายเรียกทุกคนไปพร้อมกันเลย
เออ
จอจะเล็กเกินอะไรอย่างเงี้ยต้องขึ้นไปดูข้างบนทีวีเบลเลอร์
ถ้าอย่างนี้เรียกเป็นหนังกลางแปลงแล้วว่านั่งกันขนาดนี้แล้วฮะเกิดทันไหมไม่น่าถามนะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอาจอาจจะไม่เคยอาจจะยังไม่เคยอาจจะยังไม่เคยต้องลองตรงนี้เลยไหมล่ะเออแต่ว่าเออพวกผมอาจจะไม่ใช่คุณทีอะสิพวกผมอาจจะเหมาตึกไม่ได้เลยสิ
นั่นน่ะสิ
ตึกนี้ไม่ใช่ของพวกผมแล้วสิ
นั่นน่ะสิ
หารกัน
กัน พวกเธอจะอยู่กับฉันกันหมด
เอ๊ะฮะฮะช่วยออกพันหนึ่งแลกกับการคุณทีจุ่มแก้มน้องพีชผมว่าอันนี้มันแปลกๆนะ
จากบัญชีคุณทีเลยเนี่ยเหรอ
ผมว่าอันนี้มันแปลกๆนะคุณ
ก็ไปแพงคุณให้สี่ล้านผมก่อน
จ่ายสดเลยเหรอ
ไม่เคยชินนะอะไรแบบนี้เดินลงไปทีแล้วคุณเสียไปเดินเลย
เงินซื้อผมไม่ได้หรอกนะครับถ้าไม่มากพออะไรอะไรอะไรเราฮะอ๋ออย่าอย่าทำเลยอย่าทำเลยเอออย่าทำเลยอ๋อโอเคเราก็ต้องเป็นผู้ปกครองที่ดีอะเนาะเราก็ต้องเชื่อเชื่อน้องเขาเอออย่าทำเลยอย่าทำเลยก็เอออย่าทำเลยดีกว่าเนาะเออเออเข้าใจเข้าใจพวกคุณเข้าใจเข้าใจมากๆไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมผม no comment แล้วผม no comment ตอนนี้
เขา
no comment
เขาเขาบอกอย่าทำเลยก็อย่าทำเลยนะจ๊ะ
ให้พวกให้สองคนนี้เป็นคนตัดสินใจแล้ว ผมอยู่เฉยๆแล้ว เนเฟอร์บอกว่าฉันฉันฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรเนเฟอร์ไม่ไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่ต้องห่วงไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ทำไม่ทำ เอ๊ะไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวรู้แล้วรู้แล้วว่าไม่ทำรู้แล้วรู้แล้ว เอ้า
เออ
เราก็เราก็ทำตามที่น้องเขาบอกไงว่าผิดตรงไหน เอ้า
ฉันไม่เกี่ยว
เออ ปิดตา
เธอบอกเขาเถอะเธอบอกพวกคุณเถอะฉันไม่เกี่ยว เรื่องนี้ไม่ถูกนะใช่ไหม
ยังไงยังไงซิยังไงยังไง ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะได้ดู อีพีสามกันแล้วเนาะ
อี พีสาม แล้วนี่กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เวลาสองทุ่มนะ นะคุณ
สองทุ่ม ราตรีสวัสดิ์นะครับคุณ
ก็รู้สึกว่าสนุกมากๆนะที่เราได้มาแบบอยู่กับทุกคนได้เจอทุกคนเนาะแล้วก็เอ่อ ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างก็ เราอาจจะอยู่ในสถานที่ที่เล็กหน่อยนะตรงนี้แต่ว่าไม่เป็นไร
เธอพูดไม่ได้เลย ไม่ได้ พูดคนเดียว
อ๋อ ไม่แต่เอาจริงๆก็ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างก็ เอ่อเราอาจจะอยู่ในสถานที่ที่เล็กนิดนึงแต่ว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่มาเจอเราสองคนสามคนนะครับสามสามสามคนไม่ไม่งอนนะไม่งอนนะไม่งอนที่มาเจอพวกเราสามคนนะครับผม ก็ งั้น เดี๋ยวเราจะขออนุญาตทุกคนถ่ายรูปได้ไหมจ๊ะ ยี่สิบ ยี่ยี่อ๋อยี่สิบเหรอคิดค่าถ่ายรูปเหรอ เออ อ่ะเพิ่มเพิ่มให้ลัมเมอร์ พี ดี พี เอ เดี๋ยวเบอร์หน้าให้ก็ได้ คนนั้นนะเบอร์คนนั้นนะ หยอกเล่นเหมือนกันหยอกเล่นเหมือนกัน โอเคนะขอถ่ายรูปได้ไหมจ้าทุกคน
จบ
โอเคครับ ต้องถ่ายยังไงเอ่ย พี่ภูมิต้องนั่งตรงนี้นะครับ
เอาพวกคุณนั่งนี่กันเดี๋ยวเดี๋ยวจูบแก้มเพิ่มบุญหน่อย
โอ้ เพิ่มพูน เพิ่มพูนหัวใหญ่จังอะบังพี่เขามิดเลยอะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
มา
ก่อนจากกันนะครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้กำกับนะครับผม
เปียกเปียก
ผู้ผู้กำกับณัฐพงศ์ของเรานะครับ
เปียกมานี่หน่อยเปียก
กราบเรียนเชิญสักสองสามประโยคต่อหน้ามวลมหาชน
โอเคครับเอ่อก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับ ก็ ก็ขอบคุณเหมือนที่น้องๆขอบคุณนั่นแหละ <laughs> ก็ก็หวังว่าจะชอบนะครับ วันนี้ก็ฝากให้ไปดูนะครับ ก็เห็นว่าแบบบางคนแบบว่า เอ๊ะเรื่องมันจะไปยังไงต่อ เพราะว่าก็ดูแบบ ดูเหมือนจะ happy ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็รอไปอีก จนครบทั้งทั้งทั้งเรื่องอะนะครับ ก็จะเห็นว่ามัน ยังมีอะไรให้เราติดตามอีกเยอะนะครับ แล้วก็เอ่อ วันนี้ก็มีนะ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลยวันนี้ใน อี พี สามเนี่ย มีการพูดถึงงานเก่าๆของน้องๆ ในซีรีส์ที่อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าใครเจอก็มาบอกกันนะครับ ว่าพูดถึงตรงไหนประโยคไหนหรือว่าอะไร
โคตรชัดเจนโอเคฝากติดตามด้วย
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงให้พี่เอ็กซ์หน่อยทุกคน ก่อนที่เราจะไปกันก็เอ่อ เรามีอีกหนึ่งอย่างอีกนิดนึง นะครับผมก็คือเรายังเหลือวิดีโอนี้อยู่นะครับผม
อ่าเออ
อ่า ก็ฝากกันด้วยฝากกันด้วยฝากกันด้วยทุกคน
นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นเอา
วิดีโอวิดีโอ
โอเควิดีโอ
วิ วิดีโอภาพเบื้องหลัง ครับผม โอเค
It's a video okay.
อ่ะขอเสียงทุกคนนะอ่ะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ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  เออขอบคุณครับบ๊ายบาย โอเค ขอบคุณนะครับทุกคน บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ดูให้สนุกนะคืนนี้ขอบคุณสนุก
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะดูเป็นเพื่อนคุณนะครับผม
ว่า ราตรีสวัสดิ์คุณด้วยเหรอ
เจอเจอกันในทวิตนะครับ ชาวทวิตเตียน บ๊ายบาย
ราตรีสวัสดิ์นะคุณลี่ คุณลี่กับหมอนใบนั้น ที่เคยใช้นอนกอดยามดึก สวัสดี
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ